บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสะมะยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตันตะโข ภะคะวา ปัญจะวัคคิเย ภิกขู อามันเตสิ เทวะเม ภิกขะเว อันตาปัพพะชิเตนะ นะ เสวิตัพพา โยกา โยจายัง กาเมสุกะ กามะสุขัลลิกายุโคโต หีโน คัมโม โปนุโปถุชชะนิโก อะนะริโย อะทัต อะนัตถะสัญหิโต โยจายัง อัตตะ กิละมะถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถะสัญหิโต เอเต เต ภิกขะเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมา ปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ กะตะมาจะสา ภิกขะเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคะ เตนะอภิสัมพุทธาจักขุกะระณี ญาณกะระณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อะยะเมวะ อริโย อัฏฐัง อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกะระณี ญาณกะระณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาปิปิทุกขา ชาชราปิทุกขามะระชัมปิทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขโทมนัส สุปายาสิปิ สุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัปปะโยโค ทุกโข ปิเยหิวิปโยโค ทุกโข ยัมปัจฉิมนะภะ นะละภะติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะปัจจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหา โปโนภวิกา นันทิราคะสหคตา ตันตะตัน ตาภินันทินี เสยยะทีทัง กามาตัณหา ภะวะตัณหา วิภะวะตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัณหายะ อะเสสะวิหะวิราคะนิโรโธ จาโค ปะนิ ปะฏินิสสัคโค มุตติ อะนาละโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธะนาคะ ทุกขะนิโรธะคามินี ปะฏิปทา อริยสัจจัง อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐัง คิโก มัคโข เสยยะทีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุปาทิญาณังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชชาอุปาทิอาโลโกอุปาทิตังโข ปะนิทังทุกขัง อริยสัจจังปริเย ปริญเญยันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อะทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโก อุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิปา ทิตังโข ปะนิ ทัง ทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพ เพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปะนินังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหิปะหิ ปะหินันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุภิกขุ สุธัมสุ อุจจา เดี๋ยวนะ อุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจ สัจฉิกาตัน พันติเมภิกขเวปุพเพ อะนะนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังสุทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจ ฉิกะมตันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทินิทังทุกขนิโรธ นิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะ นิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปะนินังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ยาวกีวัจจเมภิกขเวอิเมสุ จตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสการังยถาภูตังญาณทัสสานังนะสุจิ นะสุวิสุทธังอโหสิ เนวตาวาหังภิกขเวสเทวเก โลเกสมาละเกสพัมมะเกสัน สัสสมณพราหมณิยาปชายะสเทวนุสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิ สัมพุทโธปัญจัญญาสิงยโตจะโขเมภิกขเว อิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัต ตังทวา ทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกอะสามา ละเกสพัมมะเกสันสมณพราหมณิยาปชายะสเทวมนุสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญ ญาสิงญา ญาณญาณัญจะปะนะเมทัสสนังอุทปาทิ อะกุปปา เม วิมุตติ อะยะมันติมา ชาติ นัตถิธานิ ปุนัพพะโวติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตะมา อัตตมนา ปัญจวัคคียาภิกขู ภะคะวะโต ภาสิตัง อภิทัน อภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะ เวยากะระณสมิง ภัญญมาเน อายสมะ อายสมโตโกณฑัญญโสยัสสะ วิระชังวีตะมะลังธัมมจักขุงอุทปาทิ ยังกิจจิ สมุทยธัมมัง สัมพันตังนิโรธมันติ นิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภะคะวะโตธัมมจักเกภุมมาเทวาสันทมนุสสาเวสุงเอตัมภะคะวตา พาราณสียังอิสิปตะเนมิคะ ทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อปติวัตติยังสมณเยนะ วาพามะ เนนะวาเท เวนะวามาเรนะวาพามานาวา เกนะจิวาโลกัสสโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธัง สุตวาตวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติง สานังเทวานังสัทธังสุตวายา มาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมา นรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปะระนิมมิตวสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุงปะระ นิมมิตวสวันตีนังเทวานังสัทธังสุตวา รัมมกายิกาเทวาสัทธม นุสสาเวสุงเอตัมภควตาพาราณสียังอิสิปะเต อิสิปะตะเนมิคทาเยอนุตตรังธัมม จักกังปวัตติตังอปปติวัตติยังสมเนนะวาพามะเนนะวาเทวาเทเวนะวามาเรนะวาพาม นาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ อิติหะเตนะ ขะเนนะเตนะ มุหุตเตนะ ยาวะพรหมโลกาสัทโท อัพภคัญฉิ อะยัญจะทะสะสะหัสหัสสี โลกธาตุ สังกัมปิสัมสัมปกัมปิ สัมปเทเวจิ อัปปะมาโนจะโอฬารโนโอภาโสโลเก ปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อะถะโข ภะคะวา อุทานัง อุทาเนสิ อัญเยสิ วัตตโก โกณฑัญโญ อัญญา สี วะตะโพ โกณฑัญโญติ อิติ อิติหิทัง อายัสสมะโต โกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญ เตวะระ นามัง อโหสีติ